เตะถูกป่ะเนี่ยจังหวะที่บอลลอยขึ้นมาปุ๊บหนูก็ เตะแบบนี้ แต่ถ้าหนูวางเท้าต่ำ มันก็โดนใต้ลูก บอลก็ออกแค่เปลี่ยนจากเท้าต่ำๆเป็นยกเท้าขึ้นมาแบบนี้แล้วก็แปเข้าไปให้มันโดนกลางใบหนูก็เข้ากรอบ เมื่อกี้ที่โค้ชบอกหนูเมื่อกี้เนี้ยหนูวางเท้าต่ำหรือสูง เฮ้เห็นไหมเท่านั้นเอง เยี่ยม เตะตรงไหนของบอล โอเค 1 2 3 4 5โอเคเยี่ยมโอเคดีมาก หนูเหนื่อยแล้วต้องกัดฟันใช่ป่ะ ต้องสู้หายใจลึกๆจังหวะที่เข้า เพื่อนเปิดจากด้านข้างไปเนี่ย ชาร์จเข้าหน้าประตู ใช่ป่ะความยากของมันคือบอลมันหมุน จากด้านข้างมันยิงยาก สมาธิมองลูกดีๆจังหวะบอลไหลไปมองเป้าจังหวะเตะมองลูก เตะตรงไหนของลูกอย่าให้มันเบี้ยวซ้ายขวาอย่าให้มันใต้ลูก แต่เมื่อกี้6ลูกแรกหนูเตะข้างเท้าในมาตลอดเลย พอลูกที่7ที่8หนูใช้หลังเท้ายิงเป็นไงใช่ป่ะเตะกลับไป มันดูมันกว่าเพราะมันแรง ใช้หลังเท้ายิงมันแรงกว่าเข้าเท้าด้านในมันเด็กๆก็เลยแบบ มักจะเอาแรงไว้ก่อนซึ่งทิศทางไม่ได้ เวลาแข่งจริงสถานการณ์จริง มันกดดันกว่านี้ หลังเท้าเนี้ยมักจะออก ข้างเท้าในเนี่ยอย่างน้อยมันก็เข้ากรอบ ถึงประตูรับได้หรือเซฟได้มันก็เข้ากรอบ